สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ หลังซื้อกลับทำกำไรไปแล้วให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นก่อน หลังธนาคารกลางยุโรปมีมติลดอัตราดอกเบี้ยลงสู่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับเดิมที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากต้องการที่จะกระตุ้นการขยายตัวของเศรษฐกิจ และป้องกันไม่ให้เกิดภาวะเงินฝืด นอกจากนี้ประธานธนาคารกลางยุโรปแถลงข่าวว่า ธนาคารกลางจะเริ่มซื้อตราสารหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และตราสารหนี้ที่ค้ำประกันด้วยสินเชื่อคุณภาพ จากภาคเอกชนในเดือนตุลาคมนี้ เพื่อกระตุ้นการกู้ยืมในยูโรโซน ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในทองคำ อย่างไรก็ตามราคาทองคำถูกกดดัน จากการประกาศดัชนีภาคบริการของสหรัฐ ปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบเก้าจุดหก ในเดือนสิงหาคม จากระดับ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ในเดือนกรกฎาคม โดยตัวเลขเดือนกรกฎาคมเป็นระดับสูงสุด นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงแตะที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า โดยภาคบริการคิดเป็นสัดส่วนถึงราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบเศรษฐกิจสหรัฐ โดยครอบคลุมอุตสาหกรรมตั้งแต่สาธารณูปโภค และค้าปลีก ไปจนถึงการเคหะ บริการสุขภาพและการเงิน ราคาทองคำยังสร้างจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง และถูกกดดันจากเส้นค่าเฉลี่ยที่เรียงตัวในลักษณะ bearish หากราคาสร้างฐานเหนือทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ไม่ได้ มีโอกาสปรับตัวลงต่อได้ ในวันนี้มองกรอบราคาทองคำที่ทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มียอดจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐ และอัตราว่างงานสหรัฐ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ